สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ครับ วันนี้ก็อยู่ใกล้บ้านเนาะ ช่วงเย็นเนาะ เย็นของวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า เนาะ ช่องคนชอบเดินทางเดินเพื่อน เลี้ยงควายใกล้บ้านเนาะ สวนใกล้บ้าน อาจจะดูร่มๆเงาๆนิดนึง เพราะว่าเป็นร่มไม้ ช่วงเย็น สี่โมงกว่า สี่โมงครึ่งเพื่อน พบกันช่วงเย็นเนาะ วันนี้เพิ่งไลฟ์รอบแรกเพื่อน ไม่ค่อยมีเวลาอากาศร้อนกลางวันเนาะ ร้อนมาก เครื่องร้อนก็เลยไม่ได้ไลฟ์ ภาพไม่ค่อยชัดเนาะ ขออภัยด้วยเพื่อนภาพไม่ค่อยชัด อากาศร้อนเนาะวันนี้ ไลฟ์ได้เฉพาะช่วงเย็นกับช่วงเช้าเพื่อน เพราะว่าแดดร้อนมาก แงะแงะทำอะไร เมื่อคืนได้ไปงานไหม เมื่อคืนได้ไปงานบ่ ไป ผมไม่ได้ไปเลยเมื่อคืน ไม่มีน้ำมันรถ ก็เลยไม่ได้ไปงาน
ไม่สนุกเลยเนาะตอน
ไม่สนุกบ่ เป็นไร ไม่มีเงินเยอะ ก็เลยไม่สนุก
เงินก็แพง
โอ้เงินก็แพง
ของเล่นเพลง
ของเล่นแพงกว่า งานเยอะ ทำไมไปบ้านโคกพระ
ครบพระเลย
อ๋อ ไม่ได้ไปบ้านขยุงบ่
ไม่ได้ไป
อ๋อ ไม่ค่อยมีอะไรเล่นหรอก บ้านโคกพระน่ะ
เออไฟมืดวะ
อ๋อ บริเวณจะเล็กนิดนึง บรรยากาศเย็นๆเด้อเพื่อน อยู่ใกล้หมู่บ้าน ที่ชีวิตชาวบ้านในชนบท มันมีเสียงเข้ามาบ้างเนาะ ชัดไม่ชัดยังไงก็ดูไปก่อนเด้อ ขอบคุณเก้าท่านครับ กดไลค์ให้ด้วยเด้อเข้ามาเนาะ กดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเนาะ ไลค์สักนิดหนึ่งเพื่อเปิดค่าการมองเห็นให้ช่องของเราเนาะ เพื่อนๆกดไลค์สักหนึ่งไลค์เนาะ สวัสดีสิบแปดท่านครับ มองเห็นหรือเปล่าเนาะมืดๆเงาเงานิดนึง ขอบคุณสิบท่านที่เป็นกำลังใจเนาะ เสียงดังนิดนึง <laughs> ก็อยู่ใกล้บ้านเนาะ ควายเขาตกใจหรือเปล่าอยู่ตรงนี้ อยู่ใกล้นิดนึงสวนจะเล็กนิดนึง โอ้มองไม่เห็นเนาะ ไม่รู้เพื่อนๆมองเห็นหรือเปล่า สวัสดีครับสวัสดีสิบสวัสดีแปดท่านครับ เข้ามาแล้วกดไลค์ด้วยครับ มองไม่เห็น เครื่องร้อนหรือเปล่า มองไปเห็นแต่บ้านฝรั่ง ช่วงเย็นยังไม่ได้กินข้าวเย็นเด้อตอนนี้ กินหรือเปล่าวันนี้ <laughs> ขอบคุณสามท่านเด้อ ภาพไม่ค่อยชัด โอ้ สวัสดีสิบสี่ท่านครับ ที่จะแคบนิดนึงเขาเดินไปเดินมาเพื่อน แต่ก็ต้องกินเนาะเพราะว่าไม่ค่อยมีหญ้าช่วงนี้ เจ้าของต้องเดินไปเดินมาเพราะว่าแถวนี้จะเป็นสวนเนาะ มีกล้วยอยู่ข้างๆมีมะม่วงอยู่ข้างๆ จะต้องดูแลนิดนึง ถึงเวลาเข้าคอกแล้ว เด้อเข้าคอกแล้ว เดินไปดูบรรยากาศข้างนอกเนาะ ยังมีวัวอยู่ตามทุ่งนาอยู่เพื่อน ต้องใช้สัญญาณเน็ตหรือเปล่านี่ Wi-Fi ไปไม่ถึง ควายยืนขวางทาง <laughs> คนไปไม่ได้ สวัสดีครับ ช่างเชื่อมเรือ ยู เอส เอ สวัสดีครับ อืม ควายจะกินกล้วยแล้ว ไปไป <laughs> ควายกินต้นกล้วย ไปออกไปข้างนอกเหมือนคนอื่น โอ้ ต้องวิ่งวิ่งนิดนึง ขออภัยเรื่องเมื่อกี้ ควายจะกินกล้วย <laughs> ออกไปออกไป ของจะให้เข้าคอกแล้วตอนนี้ อยู่ตรงนี้เพื่อนนี่ สวัสดีเก้าท่านครับ ขอบคุณพี่ช่างเชื่อมเด้อ เดี๋ยวมาทักทาย ขอบคุณสามเลิฟ ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่าเพื่อนๆ ย้อนแสงมากวันนี้ ยืนตากแดดตอนนี้ สี่โมงแล้วยังร้อนอยู่ สวัสดีหกท่านครับ เลี้ยงควายเพื่อนเลี้ยงควายรอบๆบ้านตรงนี้แหละใกล้จะถึงเวลาเข้าคอกแล้วนี่ เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนสัญญาณเป็น Wi-Fi เอาเป็นเน็ตเนาะเพราะว่าเดินออกมาห่างจากบ้านแล้วตอนนี้ เดี๋ยวสัญญาณหลุด ขอบคุณมากครับ เปลี่ยนแล้วยังสัญญาณเมื่อกี้ลืม ยัง แปดตัวทั้งหมดแปดเก้าตัวประมาณเก้าตัวเนาะตัวผู้อยู่อีกฝั่งหนึ่ง ไม่ได้มากับเขาเพราะว่าตัวผู้ปล่อยไม่ได้ ก็เลยมาแต่เฉพาะตัวแม่เนาะมาประมาณแปดตัว มีแต่ตัวใหญ่ๆเพื่อน ควายคอกนี้ตัวใหญ่หมดเลยหมู่บ้านเราจะเลี้ยงแต่ควายตัวใหญ่ๆเลย ควายสวยๆเนาะ ควายสวยเพื่อน สวัสดีครับทักทายครับ ขอบคุณมากครับ ฝากติดตามด้วยครับ เนาะ ยิ่งเรายิ่งเดินไปใกล้เขายิ่งไปเรื่อยๆเนาะ อันนี้ทางหน้าหมู่บ้านคนทางหน้าบ้าน ทางคอนกรีตแล้วเรายืนอยู่กลางถนนตอนนี้ถ้ารถมาข้างหลังเราก็ไม่ได้ดู <laughs> ส่วนมากไม่ค่อยมีรถก็เลยยืนกลางถนน ของเดินไปเดินมาจะให้เข้าคอกหรือไม่ให้เข้าคอกดีตอนนี้ น่าจะยังไม่ให้เข้าเพราะว่ายังไม่ ยัง แดดยังเยอะอยู่ ถ้าเจ้าของควายให้ควายเข้าคอกแล้วก็จะไปดูวัวแทนเนาะ อันนี้อยู่ใกล้บ้าน ทางหน้าบ้านเนาะ ริมริมทางจะมีหญ้าขึ้นเนาะ ขอบคุณ ช่างเชื่อมขอบคุณ ใครเนาะนี่ <laughs> อ่านไม่ออกเพื่อน ขออภัยเด้อ ไม่ถือสาเนาะ <laughs> อ๋อไปไหนแล้ว ขอเปลี่ยนสัญญาณเป็นไวเป็นเน็ตเนาะเดี๋ยวต้องเดินไปไกลบ้านนิดนึง เดินต่อเพื่อนเดินต่อ สวัสดีหกท่านครับ ขอบคุณช่างเชื่อมเรือ ยู เอส เอ เด้อ ขอบคุณอีกท่านหนึ่งเนาะ ที่เข้ามาทักทาย ขอบคุณสี่เลิฟเนาะ กับอีกเก้าท่านเนาะ โอ้โห เติมเตะขาตั้งเจ้าของอีก <laughs> ซุ่มซ่ามจริงๆแหละเพื่อนเรา โอ้ คุณลุงแบกอะไรมาเนาะ ฮ่าฮ่า
ไปเหยียบศาลบ้านตายายพังหมด โอ้ร้อนมันกลางวันร้อนตอนเช้าหนาว
เดินตาม ฮ่าฮ่า ยิ่งเดินเขายิ่งเดินไปไกลเรื่อยๆ มองเห็นหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวเราไปอยู่ฝั่งนู้นเพื่อน มีวัวมาเหมือนกันฝั่งนู้นยังมาไม่ถึง วัวอีกสองฝูง ควายสองฝูง เสียงดังนิดนึง โอ้ ทำอะไรเนาะ
เสริมรอให้ผัว
ทำอะไรทำอะไร
เบ้ามันเวงแต่ว่าโจรตึงค่ะ
เออ
รอให้ผัว
ถ้าไม่กล้าออกกล้องเนาะ
เออ
อายอะไรเรื่องอื่นไม่อายเลย
เรื่องอื่นไม่อายเรื่องอะไร
เรื่องอื่นๆไม่อายเลย <laughs>
เรามาถ่ายคืนนี้มา
เออแสดงหนังสดไอโล
เดี๋ยวกลางคืนมาถ่าย
ไอ้ยังมาไทยปุ๊บก็ไป
<laughs> ครับ
เรื่องนางเอกเลยมึงเกี่ยวเมียกูเลยเอาไอ้เพชร
<laughs>
นี่นั่นคือแฟนมาแล้ว เฮ้ยไปไหนลูกแม่
ควายเดินขวางทาง หารถไปไม่ได้
จำ จำตาเรียนก็เลย
ไปไหนเนาะ จอดแล้ว
เสริมรอจ้า สวัสดีค่ะ เสริมรอให้ไปหาสาวคืนนี้ ลีเจอกันคืนนี้นะ แม่พามาเลยเด้อ